ครับกราบเรียนท่านประธานหมูกระทะเอ้ยประธานสภาที่เคารพนะครับ วันนี้ผมประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์ ผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขตเจ็ด
ท่านประธานหมูกระทะตรงนี้คือประธานสภาผู้แทนราษฎรพวกผมเคารพท่านประธานด้วยความสัตย์จริงเพราะท่านได้รับการโปรดเกล้ามาเช่นเดียวกันท่านเป็นรองประธานท่านกำลังทำหน้าที่อยู่ตรงจุดนี้ถ้าเป็นประธานหมูกระทะก็ต้องไปที่ร้านหมูกระทะครับไปพูดที่ตรงนั้นสภาตรงนี้คือสภาศักดิ์สิทธิ์
ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นคราวนะครับนะเนื่องจากมีผู้อภิปรายพรรคก้าวไกลนะ ก็ได้พูดจาหยอกล้อกับท่านประธานซึ่งก็ถือว่าเป็น เพื่อนฝูงนะครับอยู่พรรคเดียวกันนะครับท่านมีความคุ้นเคยสนิทสนมนะครับท่านนะ โดยก่อนหน้านั้นนะครับหมออ๋องหรือรองประธานสภาเนี่ยก็ได้ใช้งบอาหารที่เรียกว่างบรับแขกนะครับของรองประธานสภาเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านรัฐสภานะครับสามร้อยยี่สิบคนนะ ก็เป็นข่าวเป็นคราวนะโดนนักร้องขาประจำนะขาเก่าเจ้าประจำ เอาศรีสุวรรณจรรยาไปร้องเรียนนะครับท่านนะ และที่นี่ก็ มีการพูดจาหยอกล้อกับเซ้าเย้าแหย่กันในสภาผู้แทนราษฎรนะครับนะก็กะจะให้มันขำนะ เขาเรียกว่าจะให้มันตลกนะแต่มันเป็นตลกฝืดนะครับนะเขาเรียกว่าเล่นผิดที่เล่นไม่เข้าท่านะก็โดนตำหนิจากผู้ใหญ่นะครับนะ ไปเรียกว่าประธานหมูกระทะนะครับก็หวังจะเป็นดาวสภาเอาก็น่าจะเป็นดาวดับนะครับนะ โดยส่วนตัวนี่ก็บอกตรงๆนะครับไม่เข้าข้างใครนะก็คือวิจารณ์ที่ไม่เหมาะไม่ควรนะเราก็สามารถจะพูดได้นะครับเนาะสำหรับใครที่ เคารพศรัทธาในพรรคก้าวไกลก็คงไม่ว่ากันนะครับเพราะเราว่าเป็นรายบุคคลก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมนะครับเหมาะสมกับคำว่าตัวแทนของประชาชนนะครับอาจจะมาเล่นเป็นเด็กเล่นกระเซ้าเย้าแย่เล่นแบบเป็นลิงเป็นข้างไม่เคารพสถานที่นะ ที่นี่ก็ไม่เหมาะไม่ควรนะครับนะ ถ้าเผื่อคุณเป็นฝั่งรัฐบาลแล้วใครจะไว้ใจคุณล่ะครับให้คุณไปบริหารเพราะว่ากึ๋นของคุณมีแค่นี้นะครับ
กราบเรียนท่านประธานหมูกระทะเอ้ยประธานสภาที่เคารพนะครับ วันนี้ผมประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์ ผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขตเจ็ด นะครับพรรคก้าวไกล
ท่าน
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาต
ผมขอประท้วงครับท่านประธานครับ
ครับเชิญครับท่าน
ผมขอประท้วงครับ ท่านประธานที่เคารพผมธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ผมขอประท้วง ท่านประธาน ผ่านไปยังผู้กำลังอภิปรายเมื่อกี้เนี่ยไม่เคารพท่านประธาน ข้อบังคับข้อที่เก้า ข้อความที่ว่าท่านประธานหมูกระทะ ตรงนี้คือประธานสภาผู้แทนราษฎรพวกผมเคารพท่านประธานด้วยความสัตย์จริง เพราะท่านได้รับการโปรดเกล้ามา เช่นเดียวกันท่านเป็นรองประธานท่านกำลังทำหน้าที่อยู่ตรงจุดนี้ ถ้าเป็นประธานหมูกระทะก็ต้องไปที่ร้านหมูกระทะครับไปพูดที่ตรงนั้น สภาตรงนี้คือสภาศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่นี้มานานแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ถอนคำพูดครับ ขอให้ถอนคำพูด ผมฝากให้ท่านเมื่อสักครู่นี้ถอนคำพูดสภานี้ไม่ใช่เป็นของเล่นครับ
ขอถอนคำพูดครับท่านประธาน เพื่อให้สภาเดินหน้าต่อได้นะครับผมประสิทธิ์นะครับ
เดี๋ยวครับผมต้องต้องอนุญาตให้พูดก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญ
อ๋อขอบคุณครับ
และเมื่อมาถึงตอนนี้นะครับนะท่านผู้อภิปรายเนี่ยก็บอกว่าเพื่อจะให้การประชุมเดินหน้าต่อนะครับจะถอนคำพูดแต่ยังไม่ได้ถอนนะครับประธานสภากลับบอกว่าก็คือเขาจะถอนคำพูดนั่นแหละครับแต่พูดสอดขึ้นมาว่าเอาก็ยังไม่ต้องถอนเอาให้พูดก่อนนะครับ ดูสิครับนะนี่ก็คือกลืนของประธานสภาเอาก็ต้องบอกว่าเอาเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงมาเนี่ยมันมันเหมาะสมหรือไม่ กับตำแหน่งประธานสภานะเพราะผู้อภิปรายก็มีแต่ล้วนแต่สสระดับผู้ทรงคุณวุฒินะล้วนมีอายุมากนะและต้องมาเรียกว่าท่านประธานสภาที่เคารพ อันนี้ก็คือกลืนของประธานสภานะครับท่าน
ผมคิดว่าประเด็นของการประท้วงก็ครบถ้วนแล้วนะครับของท่านอดิศร เป็นเรื่องอะไรครับ
ครับท่านประธานที่เคารพผมอดิศรเพียงเกต เป็นเรื่องเดียวกันที่คุณธีรชัยเสียงแก้วเราเราห่วง ห่วงสภานะครับ เพราะว่าวัฒนธรรมประเพณีของเรามีกฎข้อบังคับ อยู่ตรงนั้นต้องเคารพนะครับ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องขออนุญาตท่านอภิปรายดีในเนื้อหาแต่ยังไงเราควรจะรักษาภาพลักษณ์ คนที่เป็นประธาน เป็นที่เคารพ ของสมาชิกทุกท่านด้วยความเกรงใจอย่างยิ่งครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านประสิทธิ์ครับมีผู้ประท้วงให้มีการถอนคำพูดนะครับ ท่านประสิทธิ์
อ่าครับผมประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์นะครับผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขตเจ็ดต้องขออภัยท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขออภัยผู้ร่วมสภาด้วยนะครับขอถอนคำพูดครับขอบคุณครับ
ถอน ครับขอบคุณท่านที่ประท้วงนะครับ ก็ท่านใด อยากทานกับผมก็เข้าชื่อได้นะครับ
ไปกันใหญ่นะครับนะและยิ่งกว่าผู้อภิปรายเมื่อกี้อีกนะเมื่อท่านประธานบอกว่าเอ้าใครอยากทานหมูกระทะนะมาเข้าชื่อร่วมกับผมได้ก็เขาเพิ่งจะประท้วงเรื่องหมูกระทะอยู่นะครับนะเอาท่านก็มาจุดไฟขึ้นมาอีกนะครับ มันก็แสดงถึงวุฒิภาวะอย่างชัดเจนนะครับนะ แสดงถึงวุฒิภาวะผู้ที่เป็นประธานสภาและที่นี่ก็คือ สภาผู้แทนราษฎรนะก็อย่างที่ท่านสสพรรคเพื่อไทยได้บอกว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านจะมาเล่นตลกคึกคะนองจะมาเล่นแบบหยอกล้อกันเนี่ยมันไม่เหมาะไม่ควร และท่านก็วุฒิภาวะนะก็ความเป็นสสเนี่ยก็ยังยังน้อยกว่าหลายหลายท่านนะที่เป็นสสในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ อ่ะและก็มาเป็นประธานสภาเนี่ยก็ต้องทำตัวให้สงบนะครับนะอ่าพอเราอายุยังน้อยเดี๋ยวทำตัวให้สงบให้เป็นที่อ่า ให้เป็นที่เคารพขึ้นมาบ้างนะ เพราะว่าเขาก็ต้องเรียกท่านว่าประธานสภาที่เคารพนะทุกคนนะ อ่าแล้วทีนี้เมื่อท่านมาเล่นแบบตลกคึกคะนองแบบนี้มันมันแสดงภาวะวุฒิภาวะไม่มีไม่มีวุฒิภาวะอะไรเลยที่จะมาเป็นประธานสภาเนี่ย จะมาทำตัวเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นนักแว้นทั้งหลายนะที่หยอกล้อกันข้างถนนเนี่ยมันก็ไม่เหมาะไม่ควรนะครับต้องดูตัวเองด้วยนะดูคนอื่นด้วยแล้วก็ต้องดูสถานที่ด้วยนะครับท่านนะ อ่าที่เขาบอกว่าเอาก้าวไกลจะได้แลนสไลด์นะจะมีคนสงสารนะนี่แหละการกระทำแบบนี้แหละไอ้แลนสไลด์นะมันจะไม่มี แล้วต่อไปใครจะกล้าเลือกมาเป็นฝ่ายบริหารบ้านเมืองล่ะครับนะเอามาเป็นเล่นเป็นเด็กตลกคึกคะนองเนี่ยเดี๋ยวก็มาปู้ยี่ปู้ยำประเทศไทยอ่ะคิดจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยคนที่คิดจะเลือกพวกท่านมาบริหารบ้านเมืองนะครับเขาต้องคิดบ้าง มันเสื่อมนะครับท่านนะต้องวางตัวให้เหมาะกับผู้แทนของประชาชน
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ